คือเห็นขายบ้านแล้ว คือ มันนั่งกินอยู่หม่องในครัว บ้านเก่าอยู่ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ <coughs>
หมูหมูว่าสวัสดีครับ
อันสวัสดีไปไอไปพี่น้องเอ้ยอัน ป่วยยังไม่หายเลยแต่ว่าย่านหมูเจ้าลืมหน้าหมูข่อยสองคนก็เลยมากินให้หมูเจ้าเบิงบา มื้อนี้ได้เมนูตำบัก ถั่วแล้วก็ไส้กรอกอีสานทอด
นี่มันไหว
ไส้กรอกอีสานทอดแล้วก็ ไอ้แคบหมูพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันแล้วก็สิมาตอบคำถาม อันพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ถามมา เกี่ยวกับบ้านนี่แหละพี่น้อง โอ้เราสิมาตอบขอกินจะคำสองคำก่อน
บ้านใส
บ้านนี้ละ
ทำไม
เดี๋ยวขอกินสักคำสองสองคำกันได้ไหมใครก็ตอบ ไม่ <laughs> อยากรู้นะมึงก็อยากรู้ ตำบักถั่ว
ก็ป่วยแล้วไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเนาะ อยากรู้ล้ำอ่ะ
ตำบักถั่วยังขึ้นนวดค่ะ ช่วงที่บ่สำบายเนี่ยก็ กินข้าวบ่ค่อยได้เด้พี่น้อง กินได้แต่กับ ป่วยกันหมดเลยนะ ญาติพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็
ยกบ้านเลย
น่าจะป่วยกัน ทั่วประเทศอะ
คิดว่า
อากาศมันเปลี่ยนแปลง ไข้หวัด สิมาอัน ตอบคำถาม มีอัน พี่ๆน้องๆหลายคนถามว่าเอ้า คือเห็นขายบ้านแล้ว คือ มันนั่งกินอยู่หม่องในครัว บ้านเก่าอยู่ ขายไปแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า อันเพิ่นให้อยู่ก่อน จนกว่าบ้านบ้านสิแล้ว บ้านใกล้สิแล้วแล้วล่ะใกล้สิได้ย้ายไปแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยมาตอบ ขอ อันไขข้อสงสัย เพิ่นยังให้อยู่ต่ออยู่ เพิ่นยังใจดีอยู่เจ้าของบ้านใหม่นะก็เลยมาอยู่ต่อก่อนจนกว่าบ้านสิแล้ว ฉันบอกว่า ไส้กรอกอร่อยไหมเธอ
ผู้ใหญ่บ้านทำบ่อยไหม
ของเราลูกค้าก็สั่งเยอะหลายคนแล้วแต่ไม่ได้ทำให้ลูกค้าเลย ให้อาการดีขึ้นก่อน หายก็ ซื้อเริ่มเพชรใส่กรอกให้ลูกค้า บางคนสั่งจนลืมไปแล้วครับว่า กินข้าวอันอาจสิบ่ได้กิน กินได้บ่หลายเด้อพี่น้องเนาะ ว่ากินข้าวบ่ค่อยแซ่บ เจ็บคอเลยฮะ ไอ ท้องเสีย หลายอาการเลยค่ะ ดีนะหมูว่าท้องเสียไหม
ไม่
อืมหมูว่าไม่ท้องเสีย ถ้าข่อยท้องเสีย
ขี้ข้านไปซ่อม
ไอจนเจ็บท้องพี่น้องไอจนเจ็บหน้าท้อง
ไม่อยากไปซ่อม หมูอ้วนป่วยหมูอ้วนกินอะไรไม่ได้
ข่อยยังพอกินได้อยู่นะคือข่อยดึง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 ข่อยมานั่งกินคนเดียว ถ้าไม่กินมันก็ไม่ส่วง
หมูอ้วนนอนอย่างเดียวหมูอ้วนนอนอย่างเดียว หมูอ้วนไม่สนโลก
เมื่อ เมื่อคืนนี้นอนเหงื่อแตกเสือเปียกเบิดม้วนพี่น้องนะไปตัวสาดครับ
บินเข้าอะไรจน นี่
คอยละเช็ดเหงื่อให้หมูอ้วนเมื่อคืน
เข้าไปทำไมอ่ะ
อะไร
อะไรบ้าง ฆ่าตายห่าเลย
เห็นไหม
บ้ามาแล้ว
ไม่ไหวอ่ะ
กินอะไรเดียวนั่นล่ะ
ทำบักทั่วแซ่บเดี๋ยวจะบา กินข้าวบ่แซ่บ ผู้ป่วย ก็ยังมาอั่นกินให้หมู่เจ้าเห็นหน้า ด้านหมู่เจ้าลืมเพจหมู่ข่อยลืมหน้าหมู่ข่อยสองคน แล้วก็มาตอบคำถามนั่นล่ะ บ้าน ก็บ่แล้วจักเที่ย สองเดือนกว่าแล้ว สร้างกันได้ สร้างกับมาสารภาพได้ว่า ผิดคำพูดไปแล้ว เพราะว่าพนัดตัวข่อย ไม่เกินสี่สิบห้าวัน พร้อมอยู่ อันนี้ เกินสองเดือนแล้วนะ
สองเดือนละ
อืมสองเดือนแล้ว ก็ตามนั่นล่ะ ลูกข่อยอยากให้แล้วเร็วๆ จะได้ง่ายออกจากบ้านนี่ขนของไป เจ้าของบ้านใหม่เพิ่นจะได้เฮ็ด อะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะทำนะ ทุกคนนะครับมีบ้านอยู่แล้วล่ะ บางคนก็ถามไปอยู่ไสเนาะ ขายแล้วไปอยู่ไสกันก็มีหมองอยู่อยู่เนาะ <laughs> อยู่บ้านยายก็ได้เนาะ อยู่บ้านยายก็ได้ยายก็ว่างว่างอยู่ หรือเราจะอ่านจะไปปลูก กระต๊อบเล็กๆอยู่ข้างบ้านแม่นะ <laughs> อ้าวหมูวันไหม
ชื่อไออ่ะ
ว่าไว้ไปไอ ไอแห้งก็ไปเจ็บคอ เจ็บท้องพร้อม เอาละพี่น้อง ข่อยกะอันมากินซ้ำนี่ล่ะเสียงก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อ เสียงก็ไม่ปกติ แซ่บบ่ซุอย่างแต่ว่ากินข้าวได้บ่หลายคนป่วยแล้ว มื้อนี้ก็ จำนี่ล่ะพี่น้องเด้อ จังพอกัน ที่อาการปกติเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้เบิ่งช่วงนี้ของ
ไม่ใช่มายุ้มหัวให้เบิ่ง
ของก็บ่ได้ขายได้พี่น้องเพราะว่าบ่สำบายหยุดก่อน รักษาตัวเองให้หายก่อน เป็นหยังมาลำบาก เวลาตำส้มตำอยู่สิ ไอ ลูกค้าก็สิรังเกียจนะพี่น้องเนาะก็เลยบ่อยากไปเอ้ามื้อนี้ก็กราบขอบคุณเลยล่ะครับติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ไปเด้อพี่น้องเด้อเลย ติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ